วันนี้ผู้แข่งขันคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดวงดาว ก็เป็นนักเรียนการแสดงจากชลบุรี น้องนนนี่ที่หอบความสามารถเลียนแบบดาราได้หลากหลายคนมาโชว์
เออสวัสดีครับแม่แม่ครับ สวัสดีนะครับ ขอฝากไชยา มิตรชัยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่แม่ด้วยนะครับ
แถมผลงานบนเวทีที่หยิบเพลงฮิตของกรรมการอย่างคุณเอไชยามาร้องได้อย่างเป็นตัวของตัวเอง
ลางร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเราอับปาง
ต้องมาดูว่าจ๊ะจ๋าดาวเสือสาวของเราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนไปฟังเลย
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้อยกันถึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจากสาวเจ้ากรุงบ่เต้าใดอายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเชื่อกำเปิ้นแล้วกาหูจากเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ตึงวันเปิ้นมีปอใจมาคอยเฝ้าเปิ้นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่าหากว่าลงท้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลาไกลอายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงเอ่ยยังวุ่นวายเป็นแต่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นกึดกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจ ไว้ใจได้กา
น่ารักว่ะ
เสียงดีด้วยแล้วก็เหมาะกับเพลงแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ ไอ้จ๋าเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงนี้นะพี่ว่านะเวลาที่หนูหนูมั่นใจตรงตัวไหนของของคำแล้วเนี่ยจ๋าจะปล่อยมาด้วยความมั่นใจคือสำเนียงเขาอ่ะเป็นเป็นสำเนียงที่น่ารักอ่ะเสียงของจ๊ะจ๋า
คือเพลงนี้จ๋าเข้าใจวางเสียงกับเพลงนี้น่ารักดีพี่ว่าเนาะฟังแล้วมันสบายสบายดีอะไรเงี้ยแล้วโดยเฉพาะตอนจบอะไรเงี้ยชอบมากเลย
โอเคนะครับมาเลยครับนนนี่ วัดกันไปเลยครับคณะกรรมการสามคนเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินว่านนนี่หรือจ๋าใครจะเป็นฝ่ายชนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องตัดสินใจแล้วครับ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหล ส่งกระทงสองเราแยกทาง
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา
ชูป้ายครับ โอ้ย วันนี้นะครับดาวของเราเป็นฝ่ายชนะ นักร้องคนต่อไปของเราน้องแมว กลัวไหมพี่ดาวนี่กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะกลัวพี่ปอมากกว่า กลัวความหล่อเข้าตาค่ะ